ชีวิตติดดัดจริต เบียร์ เดอะวอยซ์ ฟาดลอยๆ ตายไปก็อยู่ในโลง หยุดตีค่าเถอะ เบียร์ เดอะวอยซ์ นักร้องสาว ออกมาโพสต์ระบาย มนุษย์ไม่มีใครถูกใครแพงหรอก ตายไปก็อยู่ในโลง เบื่อชีวิตติดดัดจริตจริงๆ แถมฟาดคอมเมนต์เดือด เบียร์ไปทำอะไรให้ หยุดตีค่าเถอะ ทำเอาคนแสดงความคิดเห็นอย่างร้อนแรงทันที หลังจากที่ห่างหายจากการอวดเซ็กซี่ไปนานมากๆ สำหรับดาราและนักร้องดัง เบียร์ เดอะวอยซ์ ก็ขอออกมาปลุกความปังในตัวเองด้วยการสลัดผ้าอวดบิกินี่ตัวสวย แล้วนั่งบนโซฟาด้วยท่าทางสุดแซ่บ งานนี้เธอขนมาหมดทีเดียวไม่ว่าจะนั่งหรือนอน ก็บอกเลยว่าแซ่บมากแซ่บที่สุดแซ่บจนละสายตาไม่ได้ โดยหลังจากที่โพสต์ภาพไปได้มีคอมเมนต์ชื่นชมถึงความเซ็กซี่ของเบียร์ แต่ไม่วายโดนวิจารณ์เชิงลบทำเอาทนไม่ไหวอีกครั้ง ล่าสุดเบียร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความฟาด มนุษย์ไม่มีใครถูกใครแพงหรอก ตายไปก็อยู่ในโลงเป็นกระดูกเหมือนกันหมด เบื่อชีวิตติดดัดจริตจริงๆ หลังจากมีโพสต์ข้อความดังกล่าวไปก็ทำเอาชาวเน็ตร้อนๆหนาวๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมาย ทั้งให้กำลังใจและเห็นด้วยกับเบียร์ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่ถูกลบไป ได้คอมเมนต์ว่าถูกแพงคงเป็นแค่คำพูดเปรียบเปรยที่หมายถึงการวางตัวมั้งคะ จุดจบที่เดียวกันจริง แต่จากกันไปโดยทิ้งสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ไม่ดีต่างกัน จากไปแบบให้คนชื่นชม หรือจากไปแบบทำให้คนจดจำ หรือพอนึกชื่ออ๋อคนนี้ไม่ดีนี่นาถูกแพง มันจึงไม่ใช่การวัดคุณค่าคนค่ะ แต่มันหมายถึงการวางตัว People will treat you like you treat myself ค่ะ อยากให้รับเกียรติก็ต้องทำตัวให้สมเกียรติ จากนั้นเบียร์ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่า แล้วเบียร์ไปทำอะไรให้ล่ะคะ คนเขาอยู่เฉยๆของเขาไปไล่ตัดสินเขาทำไมอะคะ ไม่ต้องพยายามจะให้มันสวยหรูหรอกค่ะ และประเด็นคือโดนทุกคน ต่อให้ดังแค่ไหนวางตัวดีแค่ไหนก็จะโดนอยู่ดี ไม่งั้นเบียร์ไม่โพสต์หรอก เลิกใช้คำพวกนี้ไปเลยยังดีซะกว่า หยุดตีค่ากันเถอะ ก่อนที่คอมเมนต์ดังกล่าวจะหายไป ตามด้วยสาวเบียร์ที่ออกมาพิมพ์ข้อความอีกว่าบ่นเฉยๆไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไม่ต้องเครียด งานนี้แฟนๆเลยมาไลฟ์ปลอบใจเธออย่างล้นหลามทีเดียว